แต่ ก็ พอพักเที่ยงนะครับ แล้วก็ได้ไปฟังพี่ๆทุกคนครับเขาก็พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาผมก็เลยแบบพอจะสรุปได้คร่าวๆนะครับว่าการสังเกตเนี่ยมันทำให้คนเรามีความสุขได้ยังไงนะครับ ก็คงจะเป็น ก็คือเวลาเรามองออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยจะเจอทะเล เป็นเหมือนแบบธรรมชาติอะไรต่างๆนะครับ แล้วเราก็มองกลับมาถึงกับตัวเอง สังเกตตัวเองสังเกตธรรมชาติ นะครับ ก็จะเจออันดับแรกนะครับคลื่นทะเลก็จะเจอทะเลนะครับ แล้วก็มีเรือวิ่งผ่านนะครับ ก็จะเปรียบเสมือนการเดินทางในชีวิตแล้วก็การทำงานนะครับ กว่าจะถึงจุดมุ่งหมายหรือว่าความสำเร็จเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาใช้ความอดทนนะครับ อันที่สองก็คือ แสงแดดนะครับ เมื่อถูกแสงแดดทุกคนก็จะรู้สึกร้อน รู้สึกแสบนะครับก็ทำให้เหมือนแบบว่าเรารู้สึกเป็นทุกข์ว่าทำไมแบบแดดมันทำให้รู้สึกร้อนมันก็เหมือนกับ อุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตทำมันก็ต้องมีเจ็บมีทุกข์ มีผิดหวังมีเศร้ากันบ้างนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา ครับอันที่สองก็คือ สายลมนะครับสำหรับสายลมแล้วผมมองว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความเย็นสบายเย็นใจ ก็เปรียบเหมือนกับความรักนะครับ เมื่อลมพัดเข้ามาครับมันก็ทำให้เรารู้สึกชุ่มฉ่ำแล้วก็เย็นใจนะครับ ครับ สำหรับท้องฟ้าครับมันมองได้หลายแง่หลายอย่างนะครับสำหรับท้องฟ้าผมมองถึงว่า เมื่อเรามองขึ้นไปท้องฟ้าแล้ว ถ้าเหนือฟ้าล่ะยังมีอะไรอยู่บ้าง ก็เปรียบเสมือนในการทำงานก็คือ คิดว่าเราเก่งบางทีคนอื่นอาจจะเก่งกว่าเราแต่เขาอาจจะไม่พูดหรืออาจจะไม่อะไรก็ได้นะครับ ต่อไปก็ คลื่นแล้วก็บางทีคลื่นเล็กๆทุกคนอาจจะมองว่าไม่มีอะไร อาจจะเป็นคลื่นแค่ธรรมดา แต่ถ้าวันหนึ่งจากคลื่นกลายเป็นพายุหนักนะครับ มันก็จะเปรียบเสมือนว่า ความไม่แน่นอนในชีวิตนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในการทำงานบ้าง เกิดขึ้นในชีวิตบ้างนะครับ แล้วก็ แค่ทุกคน ตั้งใจแล้วก็กล้าที่จะทำแล้วก็กล้าที่จะฟันฝ่ากล้าที่จะคิดไปด้วยกัน ผมเชื่อว่า อุปสรรคต่างๆที่เราสังเกตที่เราเห็นที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ก็จะสามารถทำให้เราไปถึงจุดมุ่งหมายถึงความสำเร็จได้เช่นกันครับผม